ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งนะครับ เตาติดยากนะครับ เตาถ่านติดยาก ผม ดังไฟมา2 มื้อแล้วปกติเตาผมสิดัง อยู่แค่ครึ่งชั่วโมงก็ติดนะครับ อันนี้ดังมา2 มื้อแล้วบ่ติด นี่ครับจะพามาเบิ่งวิธีแก้ไขนะครับ เตาของผมมันมหัศจรรย์ดีครับ เจาะหูกลางครับนี่ เปิด หูกลางนะครับเผาหัวครับสูตรเผาหัว ติดแท้ครับแบบนี้ นั่น นี่คือ สูตรใหม่นะครับสูตรเผาหัว แล้วก็เจาะหูข้างน้อยๆ เอาไว้ให้มัน ระบายอากาศซอยครับดูดซอยดูด นี่ครับ ตัวนี้คือเปิดไว้เลยเจาะปล่อง ซอยดูด ครับ ควันกำลังขึ้นครับ ไฟกำลังลุกบึมบึมบึมขึ้นครับ กำลังติดหัวฟืนครับนี่ ส่วนนี้กำลังติดหัวฟืน ส่วนวัสดุก็ไม่ได้ใส่อิหยังครับนี่ นี่แหละครับ เศษที่ผมถิ่มไว้เนี่ยเปลือกที่ผม กาบไม้ที่ผมบ่ป่นใส่กระสอบไปขายนะครับ ผมถิ่มไว้นี่ ถิ่มเอาไว้ผมก็เอา ไว้จะแก้ปัญหาสิแล้วครับ ถิ่มไว้ข้างๆเตาสิแล้วครับ กำลังติดครับพี่น้อง ควันกำลังเปลี่ยนสีครับ สำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่ จะลองเผาถ่าน จะลองเบิ่งนะครับ ถ้าเกิดมันติดยากก็ ถึงจะเป็นเตา ปั้นดินก็เจาะได้คือกันครับ จะเป็นเตาปั้นดินนี่ แนะนำเจาะข้างครับ เจาะข้างๆติดดินจังซี่นะครับ เจาะแล้วก็เฮ็ดเป็นโพรง เฮาเผาฟืนแล้วเอาถ่านเก่าครับเศษถ่านเก่าค่อยๆอ้อยให้มันไหม้ดูดเข้าไปครับ ติดครับ สูตรนี้คือสูตรเร่งรัดนะครับ อันนี้มันเปลืองฟืนหน้าเตาแล้วครับบ่เคยเปลืองฟืนหน้าเตากับเปลืองครับเตานี่2 มื้อครับนี่ จักเป็นอีหยังสงสัยสิแม่นนั่นฟืนไปอั้นหูแป๋วนะครับ เลี้ยงใหม่ลืมเปิดปล่องหูแป๋วไว้ มันไปอัดหูแป๋ว มันเลยบ่ค่อยดูด ไฟบ่ค่อยดูดครับมันเลยนานติดปกติของผมนี่ครึ่งชั่วโมงคือติดนะครับ อันนี้ผิดปกติแล้วคือต้องแก้ครับ ทุกอย่างมันมี ปัญหาให้แก้ทุกอย่างนะครับเฮ็ดหยังทุกอย่าง มันบ่เฮ็ดแล้วมันบ่ได้ประสบความสำเร็จ เสมอไปนะครับมันต้องมีอุปสรรค ถ้าเกิดท้อก็คือจังบ่แล้วหยังจักอย่างเฮ็ดหยังบ่แล้วครับ ครับ หมู่บ้านก็สูบปลา ปลานิล 5,000 ตัว ปลาตะเพียนอีก 300 ตัว ส่วนปลาข่อปลาลูกคอก 30 กว่าหมู่ครับ สูบแล้วแล้วเหลือปลานิล 3 ตัว ปลาตะเพียนบ่เหลือครับ ปลายี่สบบาง 7 โลนี่ครับ ขาดทุนยับเยินครับ ย้อนหยังครับ ย้อนขี้ขโมย หน้าไก่บ้านมันก็จั่งซี้แหละครับ เว้ามามันซ้ำใจครับ ซุมถ้าลักก็ถ้าลักอย่างเดียว บ่หางานหาการเฮ็ด จักสิแก้ปัญหาจั่งใดกับซุมพวกขี้ลัก แม่นตำรวจจับเขาได้ มันก็แค่เสียค่าปรับก็ติดคุกแค่เดือน แล้วก็ออกมาครับ ออกมามันก็เฮ็ดแม่งคือเก่า มันเฮ็ดหยังบ่เป็นแล้วซุมพวกนี้ ครับ หน้าไก่บ้านน้อยใจจั่งซี้แหละครับ แต่ปลูกของไว้นี่สิยังบ่น้อพี่น้อง แม่นเป็นหมากเป็นผลมาเจ้าของสิได้กินบ่นี่ นี่บักเงาะครับ กำลังแตกใบใหม่ นี่ก็บักพร้าวน้ำหอมครับ น้อยใจเหลือเกินครับ ซุมขี้ลักมันคือลักดีแท้เนาะพี่น้อง โอ้ย ครับ กำลังแดงครับข้างใน โอ้ มันย้อนแสงเนาะพี่น้อง ผมจะยืนท่าใดคือฮ้อนแท้ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ไฟกำลังลุกขึ้นบึมๆครับพี่น้อง เอา ไหม้ลงไปพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน นี่ครับ ใส่เชื้อเพลิงเข้าไป เอาให้มันมั่นใจไว้เลยนะครับ ให้มันลุกบึ้ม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  ให้มั่นใจไปเลย เราจึงค่อยปิดครับ เตาผมก็เฮ็ดง่ายๆครับ อ้าว เห็นบ่คุณพี่น้อง จะเกิดความร้อนปุ๊บ เริ่มร้าวฮอยต่อฝาแล้วบัดนี้ จะได้เอาขี้ตมอุดครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นฮอยร้าวบ่ นี่ นี่ ฮอยร้าวฮอยแหง นี่แหละครับคือความติดครับ แต่มันกำลังสิติดมันสิร้าวแหงสิแหละครับ นะ นั่นควันกำลังเปลี่ยนสีครับ ตัวขโมยอยู่ฝั่งพุ่น อันนี้ก็บ่มีนาครับแต่ว่าเที่ยวมานาดีกว่าเจ้าของนาครับ ผมเที่ยวมานามื้อละ3เที่ยเขามานาเขาเที่ยวมานี่ มื้อละ6เที่ย7เที่ยครับจักมันมาอีหยัง เดี๋ยวเรียนมาเดี๋ยวเรียนมาครับ เทิงนาก็บ่มี แต่ว่ามาอีหยัง งานการบ่เฮ็ดบ่สร้าง หาของหานี่ของคนไปลักเอาไปขาย อันนี้ก็ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มซัก มูลพอแล้วครับ บ่ได้ใส่มาโดนแล้วเก็บมาซ่อมใส่ ดูดน้ำดานขึ้นมาครับนี่ ผมก็ใส่อัน เครื่อง รถไถน้อยเฮาครับเครื่องอีแต๊กแต่ว่าเปลี่ยนมอเล่ครับ แต่ใส่มอเล่เดิมๆเฮาได้เร่งเครื่องแรงครับ อันนี้นี่ผมใส่มอเล่น้อยนี่ เร่งเครื่องแปรดับครับน้ำนี่ ท่อนิ้วนี่ พู้นแล้วครับสีดได้ไกลวัง10 เมตรครับ แฮงเร่งแฮงแต่ได้แฮงไกลครับ ตัวบ่กล้าเร่งแฮงย้านลูกปืนแตกครับ มันเป็นปั๊มซักระบบซ่าครับ นั่นกำลังจะได้ปิดครับ เดี๋ยวปิดหูเทิงแล้วก็เป็นระบบธรรมดาแล้วครับนี่ ได้เนาะ เอ้ยพุ่งจวกๆพี่น้องไฟ ไอฮ้อนพุ่งขึ้น บ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นนำผมบ่ ในกล้องผมก็อาจจะบ่ชัดนะครับ แต่ว่าผมนี่เห็นชัดเจนเลย เปลวไฟลุกออกมาจากข้างในครับ เดี๋ยวให้มันติดหัวเทิงมั่นใจกว่านี้ก่อนครับ ติดแท้ครับแบบนี้ 100% ครับ ลองมาเลยครับสูตรผม ถ้าเกิด เผาถ่าน ถ่านนั่นติด ลองมึงครับสูตรผม บ่แพงบ่หวงสูตรครับ <coughs> หรือว่าสิเฮ็ดเตาสูตรของผมก็แฮ่งง่ายครับ แก้ง่ายๆครับ ใส่ท่อปูนครับข้างใน ท่อปูนสองท่อครับ ผมกลนลงไปฝังท่อหนึ่ง อีกท่อหนึ่งลอยขึ้น แล้วก็ฝานี่ก็ฝาปูนครับ แต่ว่าซื้อแบบมีรูกลางไว้ครับ ไว้แต่แก้ปัญหาแบบนี้แหล้วครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้มีแต่ไม้แห้งๆมาเผาถ่านนะครับ เราอย่าฟ้าวเปิดปิดฝาครับ เอาถ่านใส่ให้เต็มๆแล้วก็ดังไฟก่อนครับ ดังไฟติดปุ๊บ ยู้ฝาเข้าปิด ขี้ตมโอบเลย แล้วครับ บ่ต้องไฟ บ่ต้องเปลืองฟืนหน้าเตาครับ สูตรนี้บ่ต้องเผาฟืนหน้าเตา แต่ว่าจะเป็นฟืนเปียกๆตัดมาใหม่ๆนี่ เราเอาใส่ เราก็ต้องเฮ็ดแบบเตาอบเตาดินเรานะครับ ลองเบิ่งพี่น้อง เตานี้ผมก็เปิดได้สามสอบสี่สอบแล้วครับ แต่ว่าติดไว ได้ปิดไว ได้ขายไวครับ สูตรนี้สำหรับผู้มีฟืนน้อย เฮ็ดสูตรนี้ครับ ได้ขายไวกว่าหมู่ ซุมเขาเจ้าเฮ็ดเตาดินออกเทื่อละ 30 40 สอบก็ 8 เดือนพู้นครับ ค่อยสิได้ออกมาขาย ของผมนี่ ห้วย เดือนหนึ่งนี่ออกเทื่อละหกเทื่อเจ็ดเทื่อพู้นครับ ไล่เบิ่งแล้วก็สูสีกันครับ ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ถ่านก็เป็นราคาครับ แต่ถ่านไม้รวมนี่บ่เลือกไม้นี่ก็ 150 แล้ว อีกบ่เกิน 3 ปีครับ ถ่านไม้ดีๆก็สิบัง 200 พู้นล่ะ กระสอบก็กระสอบหัวอาหารครับพี่น้อง เฮ้ย ฮ้อนพี่น้อง เข้าใกล้ก็บ่ได้เลย โอ้ ปลายังอยู่พี่น้อง เก็บบ่เบิดพู้นน่ะ ยังบ่อนอยู่ในน้ำอยู่ พู้น ปลาข่อน้อย บืนขึ้นไปพู้นแล้ว สิได้ลงไปเก็บแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ